ถ้าหนูซื้อเนี่ยในราคาผ่อน 49,000 บาทใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
หนูได้ถมดินเทพื้นปรับพื้น
ได้ครับ ใช่ครับใช่
ลวดหนามหนูได้ไหมคะ
ได้แถ
ได้ด้วย
ม
แล้วพวกไฟอย่างเงี้ยค่ะหนูต้องเดินเองหรือว่าจ่าเดินให้
อ่ะ ไม่ต้องเดี๋ยวทางโครงการจัดให้
โหถือว่าคุ้มมากเลยนะคะได้ลวดหนามครบๆนะคะแล้ว
ครับ ครับ
กลับสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะทาง YouTube Facebook และ TikTok นะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องช่างแล้วก็ที่ดินนะคะท่านผู้ชมวันนี้น้องเอ๋พาท่านผู้ชมมาชมที่ดินนะคะใครที่อยากจะได้แบบที่ดินสวยๆต้องดูคลิปนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ผมจ่าชาญครับ
จ่าชาญวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะวันนี้พามาชมการอัปเดตที่ดินเพิ่มเติมนะคะด้านหลังสวยๆที่ดินกี่ตารางวาคะ
ครับ อันนี้เริ่มต้นที่50ตารางวานะครับ
ค่ะแล้วจ่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างตอนนี้
ครับผม ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่น กระท่อมมาตรฐานนะครับอันนี้กระท่อมมาตรฐานพร้อมห้องน้ำพร้อมที่ดินนะครับ กำเงินมา 49,000
49,000
เข้าอยู่ได้เลย
เข้าอยู่ได้เลย
แล้วที่เหลือผ่อนชำระเดือนละ 5,500 บาท36งวดแต่ถ้าใครจะผ่อนน้อยกว่านั้นก็เข้ามาคุยกัน
แล้วถ้าหนูแบบมีเงินอ่ะหนูมีเงินเลยหนูอยากจะซื้อสดๆราคาอยู่เท่าไหร่คะ
นะครับ ครับ ราคา 189,000 บาท
แล้วที่ดินมีโฉนดหรือเปล่าคะ
มีโฉนดครับผมขายเฉพาะโฉนดคุดแดง
น้ำ แล้วน้ำท่วมไหมคะแถวนี้
น้ำท่วมระบุในสัญญาเลยยินดีคืนเงินครับ
ถ้าน้ำท่วมยินดีคืนเงิน
ครับ
แล้วใกล้เขาเรียกว่า สาธารณูปโภคอะไรบ้างคะแถวนี้
ก็จะมีนะครับจะมีเซเว่นนะครับมีเซเว่นมีซีเจแล้วก็มี
จ้ะ
ป้อมตำรวจแล้วก็มีนะครับมีไอ โรงเรียนนะครับมีวัดนะครับมีอะไร
ค่ะ แล้วมีเขาเรียกว่ามีพวกอำเภอเทศบาลอะไรอยู่ใกล้ๆแถวนี้ไหมคะ
มีครับใกล้ๆแถวนี้เลยครับนะครับแล้วที่นี่นะครับไม่ต้องกลัวเรื่องอาหารการกินนะครับตอนนี้มีรถกับข้าววิ่งเข้ามาส่งหรือไม่โทรได้เลยเดลิเวอรี่มาส่งถึงที่
มาส่งได้เลยนะคะที่สำคัญท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ใกล้กับอู่ทองเนี่ยขับรถแค่15กิโลเราก็ถึงละนะคะในตัวเมืองเลยห่างนิดเดียวเองนะความเจริญนี่คือแบบอยู่ใกล้ๆมือนี่เองนะคะสำหรับใครที่ต้องการแบบอยู่กรุงเทพนะคะแล้วเบื่อแล้วช่วงนี้อุทกภัยเยอะแผ่นดินไหวบ้างน้ำท่วมบ้างเราไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนบางครั้งไปเช่าคอนโดอยู่ที่อื่น
ใช่ครับ ครับ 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 ครับ
5,000 6,000 ละไม่ได้เป็นของตัวเองแต่วันนี้ถ้าใครได้ซื้อดูคลิปนี้แล้วซื้อที่ดินของตัวเองนะเราอยู่ที่นู่นกรุงเทพเราขับรถมาแค่เขาเรียกว่า100 กว่ากิโลเนาะ
ใช่ครับ
ก็มาถึงที่ดินแล้ว
ก็มาถึง
จ่าถ้าใครสนใจโทรหาจ่าที่เบอร์อะไรคะ
086-317-1945 086-317-1945
ค่ะไปค่ะจ่าพาชมหน่อยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
มาค่ะท่านผู้ชมนะคะยามเช้านะคะมาให้ชมกับบรรยากาศนะคะสวยๆด้านหลังเป็นวิวอะไรคะจ่าคะ
เป็นวิวภูเขาอย่างนี้เลย
เหรอคะ
เนี่ยอย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลยคุณเอ๋นี่อย่างนี้เลย
แล้วช่วงนี้หน้าอะไรคะจ่าช่วงนี้
อันนี้หน้าร้อนนะ
แต่บรรยากาศไม่ร้อนเลยนะ
ใช่อันนี้10 โมงกว่าๆเนี่ย
บรรยากาศดีมากแล้ววันนี้เรามาถ่ายกันวันที่เท่าไหร่คะเนี่ย
อย่างนี้เลยครับอย่างนี้ วันนี้เรามาถ่ายกันวันที่29 เมษายนนะครับ
นะเพิ่งมาถ่ายล่าสุดเลยนะคะ
ใช่ครับใช่
พามาชมเนี่ยท่านผู้ชมแล้วตรงนี้เปิดทั้งหมดกี่แปลงคะ
ครับ เปิดทั้งหมดตอนนี้เปิด 9แปลง
9แปลงนะคะ
ครับ 9แปลง
รวมถ้าหนูซื้อเนี่ยในราคาผ่อน 49,000 บาทใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
หนูได้ถมดินเทพื้นปรับพื้น
ได้ครับ ใช่ครับใช่
ลวดหนามหนูได้ไหมคะ
ได้แถ
ได้ด้วย
มอ่ะ
แล้วพวกไฟอย่างเงี้ยค่ะหนูต้องเดินเองหรือว่าจ่าเดินให้
ไม่ต้องเดี๋ยวทางโครงการจัดให้
โหถือว่าคุ้มมากเลยนะคะได้ลวดหนามครบๆนะคะแล้วเรื่องการจัดสวนอย่างเงี้ยคะ
ครับ ครับ การจัดสวนอันนี้เป็นแค่เป็นบ้านตัวอย่างครับอันนี้ไม่ได้แถมอันไหนถ้าแถมก็จะบอกนะครับอันไหนถ้าแถมก็จะบอกนะครับ
พูดถึงนะท่านผู้ชมบอกว่ามองเห็นอย่างนี้แล้วอยากจะได้แบบนี้เลยนะคะ
<laughs> ฮะเดี๋ยวเข้ามาคุยกัน
คุยกันได้
ชอบใจเข้ามาคุยกันเข้ามาคุยกันเข้ามาคุยกันครับเข้ามาคุยกัน
คุยกันได้นะคะตรงนี้นะท่านผู้ชมอยากให้มาชมนะตรงนี้ก็แบบวิวดีวิวดีนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบแบบบ้านไม้ไผ่นะคะสวยๆนะคะได้ไปเลยนะเราไม่ต้องจ่ายอะไรแล้วนะคะ
ครับ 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 ครับ
ทุกอย่างเลยจบครบ
ครับ
49,000 เรากำเงินมาปุ๊บผ่อนเดือนละ
ครับ
5,500 บาทสบายๆ
ครับ ครับหรือจะผ่อนน้อยกว่านั้นก็ให้เข้ามาคุยกัน
ได้ด้วยเหรอคะ
ได้
แล้วถ้าหนูแบบว่า 49,000 หนูไม่มีเงินผ่อนอ่ะหนูไม่มีเงินสดอาจารย์หนูสามารถผ่อนแบบผ่อนดาวได้ไหมคะ
ผ่อนดาวได้
ผ่อนดาวได้
ดาว 49,000ใช่
ให้ครบ 49,000 ก่อนแล้วเราเข้าอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่
อย่างตัวบ้านอย่างเงี้ยจ่าแบบให้อะไรกับแบบลูกค้าบ้างคะ
อืม
ในตัวบ้านเนี่ยค่ะ
ในตัวบ้านใช่ไหม
เราเดินไฟให้แล้ว
เดินไฟให้แล้วนะครับเดินไฟให้แล้ว
แล้วมีอะไรอีกคะที่นอนได้ไหมคะเนี่ย
อ้าวถ้าดูจากช่องนี้อ้าวต้องบอกนะบอกว่าดูจากช่องนี้อ่ะแถมที่นอนให้
ดูจากบูมเอ๋รีวิวบ้านมาเราจะ
ใช่ดูจากบุ๋มเอ๋
ได้ที่นอนด้วย
ครับ
หมอนผ้าห่มอะไรครบเลย
เดี๋ยวเอาที่นอนก่อนเอาที่นอนก่อน
<laughs> ได้ที่นอนอย่างเดียว
ได้ที่นอนอย่างเดียว
พัดลมให้ไหมคะ
เอาอีกแล้วเหรอใจแถมอีกแล้ว
แดะแถมเลยจ้า
ฮะฮะ
เผื่อเขาร้อนไง
เอาเหรอเอาถ้าดูจากช่องบูมเอ๋นะต้องระบุเลยดูจากช่องบูมเอ๋มาอ่ะแถมพัดลมให้
แถมพัดลมให้ด้วยนะคะโอ้โหถือว่าเป็นขนาดที่แบบใหญ่มากนะพักผ่อนได้จ้าพะมาชมด้านบนกันสักนิดนึง
ครับ
นะคะมีระเบียงด้านหน้าด้วยนะคะสวยๆแบบนี้เลย
ครับมีครับมี ครับอย่างนี้นะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะติดแอร์นะฮะบุผนังนี้นะครับติดแอร์ได้เลยค่ะทำเผื่อไว้แล้ว
กรุผนังได้
ทำเผื่อไว้
ก็คือสั่งจ่าว่าให้กรุเพิ่ม
ใช่ครับ ใช่อันนั้น
เสียส่วนต่างอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับ
นิดหน่อย
ใช่ครับนิดหน่อย
จะพาชมค่ะ
ใช่
ตรงนี้กระท่อมน้อยนะคะน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ
ครับ
รอพี่เงาะรจนาจะรอพี่เงาะนะอยู่ที่นี่
<laughs> ครับ
<laughs> ก็มาหาซื้อกันได้นะท่านผู้ชมตรงนี้ที่ดินดีมากที่บางครั้งอาจจะเห็น
ครับครับ ครับ
มุมเมรีวิวของจ่าบ่อยๆอ่ะก็คือเนี่ยแหละบางครั้งอ่ะความมั่นใจนะคะในการแบบให้กับลูกค้าเรามารีวิวบ่อยได้ขายแบบจ่าได้ขายเยอะๆแล้วก็มีโฉนดให้กับลูกค้าลูกค้ามาดูแล้วก็มีหน้างานจริงๆ
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
ไม่มีหลอกคนดู
ไม่มีครับมีอะไรชัดเจนทั้งหมดครับ
อยู่เมืองไทยต่างประเทศก็สามารถ
แต่ตอนนี้ลูกค้าต่างประเทศผมเยอะมากใช่ครับ
เยอะมาก นะคะนี่สูงมากท่านผู้ชมหนูยืนกันกระจายนี้ยังแบบ
ครับ ใช่ครับ
ยังไม่สุดเลยนะแล้วก็เย็น
ครับเนี่ย ครับ
มีไฟให้หนึ่งดวง
ครับ
เดินระบบให้หมดแล้ว
มีเบเกอร์ทั้งหมดครับทำให้ทั้งหมด
มีหน้าต่าง
ใช่ครับใช่ครับ
มีที่นั่งนี่อันนี้สามารถนั่งได้เลย
ครับมีที่นั่ง นั่งได้นั่งได้อย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลย
นั่งชมวิวอ่ะเนี่ย เปิดมาแบบชมวิวเขาเลย
ครับ เย็นนะเนี่ย
สบายเลยนะคะ
สบายเย็นสบายลมนี่โกรกทั้งหมดนะฮะ
ถ้าไม่เย็นก็นี่เลยจัดไปพัดลมหนึ่งตัว
ครับ <laughs> แถมมาแล้วพัดลมแถมมาแล้ว
พอมาอยู่เสร็จเราก็แบบ เรื่องห้องน้ำสำคัญที่สุด
ใช่ครับ
จ่ามีห้องน้ำด้วย
มีห้องน้ำให้งั้นไปดูห้องน้ำครับ
จ่าพาหนูไปชมห้องน้ำหน่อย นี่นะคะท่านผู้ชมก็คือพามาชมนะคะรับชม
ครับ ครับ ราคานี้มีห้องน้ำให้ด้วยนะครับราคานี้มีห้องน้ำให้ด้วย
บรรยากาศ 49,000 นะคะ 49,000
ครับ กำเงินมา 49,000มา
มีห้องน้ำให้ด้วย
ใช่ครับ
นี่มีน้ำให้ใช้ด้วย
มีครับมี
นี่
ครับเดินระบบให้หมดครับเดินระบบให้หมดใช่ครับใช่
เดินระบบให้หมดนะคะ ไปค่ะจะพาชมหน่อย ถ้าหนูหลังใหม่ที่หนูต้องการเนี่ยแบบซื้อที่ดินใหม่ใช่ไหมคะต่อ50 ตารางวาหนูต้องการแบบเปลี่ยนสีได้ไหมเป็นสีเขียวอย่างนี้ได้ไหมคะ
ครับ ได้
ได้เหมือนกัน
ขอให้บอกก่อนขอให้บอก
ขอให้บอกทำให้หมดเลย
ครับ
มาค่ะท่านผู้ชมตามมา
ฮะอย่างนี้เลยฮะอย่างนี้ติดปงติดไฟฝักบัวให้
เหล็กนะคะให้เป็นเหล็กกาวไนด้วยนะทำอย่างดีเลยฟรีไฟ 1ดวงแล้วจ๋าทำไมไม่แถมเครื่องน้ำอุ่นคะเนี่ย
ครับครับ ครับ
จ๋าแถมไหมเครื่องน้ำอุ่นอะ
ฮะ เอามาคุยกันก่อนมาคุยกันขอให้ถูกใจ
เนี่ยท่านผู้ชมคือของที่จ๋าไม่มีอะไรนะแต่เราพยายามแถมให้กับ FC อยากให้ FC ได้ของที่ดีที่สุด
ครับ
นะคะเพราะบางครั้งเนี่ยอากาศหนาวอะ
ครับนี่อย่างนี้เลยฮะน้ำนะฮะระบบนะใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
น้ำแรงด้วยน้ำใส น้ำใสกิ๊กเลย
ใส่ครับใส่
มีเสียค่าส่วนกลางไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีค่าส่วนกลาง
ไม่มีค่าส่วนกลาง
ใช่ครับ
น้ำไฟเวลาลูกค้าเขาไม่อยู่ยูนิคจ่ายปกติปะคะ
จ่ายปกติครับจ่ายปกติ
จ่ายปกติ
ครับ
มาค่ะ หนูถามหน่อยนะคะทำไมอ่ะ
ครับ
FC บูมเอ๋รีวิวบ้านเขามาดูจ๋าทำไมเขาต้องซื้อที่กับจ๋าจ๋ามีสโลแกนอะไรบ้างคะ
ว่า เมีย
จ๋าคะ
<laughs> ครับ
คนดูเราอ่ะบูมเอ๋รีวิวบ้านมาเขาดูจ๋ามาทำไมเขาถึงต้องมาซื้อที่ดินกับจ๋าชาญจ๋ามีสโลแกนอะไรบ้าง
ครับ มีสโลแกนใช่ไหมหนึ่ง
จ้ะ
พูดจริงนะครับแล้วทำให้จริงนะครับมีอันไหนที่มีเงินมากมีเงินน้อยนะครับเข้ามาคุยกันเออฉันมีอยู่เท่านี้
จ้ะ
อย่างสมมติอ่ะดาว49,000ฉันไม่มีตอนนี้49,000อีก3 เดือนฉันมีได้ไหมอ่ะเข้ามาคุยกัน
เข้ามาคุยกัน ได้หมดเลย
ได้หมด
แล้วอย่างแบบสมัยก่อนที่เรามารีวิวกันจะมีบ้านน็อกดาวน์ปลูกเงี้ยมีไหมยังมีปลูกไหมคะ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่
ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ แล้วใครสนใจโทรหาจ่าชันได้ที่เบอร์อะไรคะ
086-317-1945
ค่ะ
ครับ
เพิ่มเติมที่ Facebook อะไรคะ
Facebook ของบ้านไร่จ่าชาญครับ
ค่ะวันนี้น้องเอ๋นะคะกับจ่าชาญต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากเลยนะคะจ่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ